สวยมากครับ แต่ต้องเดินเข้านะครับ ทางโหดมาก เฮ้ยทางไหนวะเนี่ย เอาเรื่อง โอ้โหยังลึกโอ้โหนี่ทาง จริงๆเหรอเนี่ย เพื่อนดู ป่าครับป่าเข้าป่าแล้ว ธรรมชาติจ๋าเลย เป็นน้ำตกที่ต้องเดินเท้าเข้าไปนะครับรถไม่สามารถเข้าถึงได้ นิ่งนิ่ง นิ่งสวัสดีครับพบกับต๋องยุแยงนะฮะวันนี้ต๋องยุแยง จะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชมน้ำตกที่คนทุกคนเขาลืมกันนะฮะว่ายังมีอยู่ในอำเภอพบพระ วันนี้ต้องมีไกด์นะฮะเพราะว่ามันต้องเดินเข้าไปครับ ระยะทางก็ เอาเรื่องอยู่เนาะ อาต๋องเจอไกด์ สองท่านครับน้องๆใจดีมากนำทางอาต๋องมาครับผมนี่นะฮะน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อชลิตครับ
ชลิต
ไกด์เด็กหนุ่มผู้มีความมุ่งมั่นฮั่นแน่
อีกคนละครับ
สวัสดีครับผม ชื่อพลพลครับ
พลพล
ครับชื่อเล่นยูโรครับ
นะฮะ ยูโรนะฮะ
พรานป่ายูโรผู้ชำนาญเส้นทางไอ้ยะ
อย่าพาพี่ไปพาอาต๋องไปหน่อย ดูนะเพื่อนๆเส้นทางเข้ามานี่ต้องมาจอดที่ห้าง
ที่เหลือคือต้องเดินอย่างเดียวครับเพื่อเข้าไปถึงน้ำตก
มา ไกด์ ต้องเดินเข้าป่าไปนะฮะ โหนี่ถ้ามาได้น้องสองคนนี้อาต๋องนี่รู้ทำไงเลยฮะ ตอนนี้ อุปกรณ์ครบ ได้ยินเสียงน้ำตกไหมเพื่อนๆ หัวต้นหมาก เป็นน้ำตกที่ต้องเดินเท้าเข้าไปนะครับรถไม่สามารถเข้าถึงได้ เพื่อนเห็นไหมไกลๆนะ เห็นไหมฮะ น้ำเยอะมาก เส้นทางการเดินครับ หินดูหิน ใหญ่มาก น้องๆที่นี่ใจดีมากเลยฮะ นี่ ธรรมชาติจ๋าเลย เลาะป่าเข้าไปเลยครับ
แนะนำนะครับถ้าใครจะเข้ามาให้ติดน้ำดื่มเข้ามาด้วยนะครับ
นี่ครั้งแรกนะฮะอาต๋องยุแยงมาครั้งแรกนะฮะ
บอกเลยนะครับ ข้างในไม่มีเซเว่นไม่มีร้านสะดวกซื้อนะครับ เหมือนเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งครับ ตัดขาดจากโลกภายนอกเลยครับ
อีกไกลไหมครับเนี่ย ฮะ โอ้ น่าจะประมาณสัก3 โลนะเพื่อนๆ <laughs> ฝั่งซ้ายนี่ข้าวโพดนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นเขาเลยนะครับ
น้ำตกสายรุ้งตั้งอยู่ที่ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตาก น้ำตกสายรุ้งหรือน้ำตกสายฟ้า เป็นน้ำตกที่มีละอองน้ำตกลงมากระทบกับแสงแดดจึงทำให้มองเห็นเหมือนรุ้งกินน้ำ มีความสวยงามมาก มีน้ำไหลตลอดทั้งปี การเดินทางอยู่ระหว่างเส้นทางสายพบพระ อุ้มผาง ทางหลวงหมายเลข 1090 ทางเข้าจะเป็นทางลูกรัง ซึ่งต้องใช้การเดินเท้าเท่านั้นถึงจะไปถึงน้ำตกได้ บอกเลยว่าทางไม่ธรรมดานะครับ ขอบอก เดินมาไม่เท่าไหร่ เพื่อนๆได้ยินเสียงงูเห่าไหมฮะ เสียงดังฟ่อฟ่อฟ่อ มันคือเสียงหายใจครับ เสียงหอบ เหนื่อย
ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงนะครับเพื่อนๆ บ่ายโมง โห ต้นหมากเต็มเลย เฮ้ย เข้าในป่าเลยอะ โอ้เนี่ยคนไม่เคยมานี่หลงนะเนี่ยฮะ เดินครับเดิน โห น้องเขาเดินไวว่ะ โห ป่าครับป่าเข้าป่าแล้ว โห
ช่วงนี้ต้องระวังนะครับ ทางขวามือนี่เป็นเหวเลยนะครับ ข้างล่างเป็นสายน้ำไหลอย่างแรงครับ
เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว น้ำตกที่ถูกลืม น้ำตกสายรุ้ง โอ้โหนี่ทาง จริงๆเหรอเนี่ย เพื่อนดู โอ้โห โอ้โห ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วฮะ
ช่วงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
โอ้ย มา พี่สาวันให้ดึงหน่อย โห เพื่อน ใช้ความระมัดระวังด้วยนะฮะ ดู ข้างล่างนี่ลึกนะฮะ เอาเรื่อง โหเฮ้ย เฮ้ย อยู่ครับ โอ้โหยังลึก ต้องเดินเข้าไปอีกเหรอ ต้องเดินเข้าไปอีกเหรอ น้ำลึกไหมน่ะ โหเพื่อน เอาตองลงก่อนนะฮะ เฮ้ยมันจะหักไหมเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่อง ฮะ วะ โอ้ยขาสั่น กลัวความสูง โอ้ เฮ้ยทางไหนวะเนี่ย จะลื่นว่ะ ท อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันลื่นจังอะ เดินทะลุนี่ได้ไหม น้องมารับพี่หน่อยดิ น้ำมันแรงมากเพื่อนๆน้ำแรงมาก ไหน โอเคเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ น้ำแรงมากนะครับน้ำแรงมาก โอ้ อะ โห ดูน้องๆเขาชำนาญมากเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โหเห็นแล้วเพื่อนๆ โอ้โห ถึงแล้ว ทางโหดมาก โห โอ้ย หนามทิ่มหนามทิ่ม โห ต้นไม้ใหญ่ครับรอดไปครับ โอ้โห โอ้โห น้ำตกสายรุ้ง โอ้ โอ้โหโอ้โห พอ เหนื่อย ถึงแล้ว น้ำตกสายรุ้ง เฮ้ย ฮ่าฮ่า สวยมากครับ แต่ต้องเดินเข้านะครับ ละอองน้ำมาแบบเย็นมากเลยครับ เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลย ใจตัวน้อยสองคน พามา ละอองน้ำมันกระเด็นมาเพื่อนๆตอนนี้ ละอองน้ำกระเด็นมา เปียกครับเปียก น้ำเยอะมาก สุดยอดหายเหนื่อยเลย สุดยอดสุดยอด เย็นมากเย็นมาก โคตรฟิน ปะ เขาฝั่งนู้นก็เป็นพม่านะครับ เพื่อนต้องลองมานะฮะ แต่ต้อง ลุยๆหน่อยนะฮะเพราะว่ารถเข้าไม่ถึงครับต้องเดินนะ ประมาณสัก2-3 กิโลประมาณนี้ฮะไม่เกินนี้ครับระยะทางชลิตมาบ่อยไหมเนี่ยน้ำตกสายรุ้งเนี่ย
บ่อยอยู่ครับ
บ่อยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสวยมากเลยนะ
ครับ
แต่ทางเข้ามันจะยากหน่อยเนาะ มีทางเข้าทางเดียวใช่ไหมชลิต
ทางเดียวครับ
อันนี้ยูโร
ครับ
ให้เดินนำคนแรกเลยนะชำนาญทางมากโอ้โห
แต่ก่อนนี่ตรงนั้นนี่ยังขึ้นไปได้อยู่ครับ
สวย ออกมาก่อนขึ้นได้เหรอตรงนั้นน่ะ
ครับข้างบนตรงนี้สวยมากครับ
แต่ตอนนี้
รอ
มีสายรุ้ง
น้ำมันแรงขึ้นครับ
อ๋อคือต้องปีนขึ้นใช่ไหม อ๋อต้องหินตรงนั้นเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้หน้าน้ำ ก็เลยปีนขึ้นไม่ได้เนาะ โอ้แต่แค่นี้ก็ฟินแล้วนะฮะบรรยากาศดีมาก ชลิตตรงนี้ ทำไมถึงชื่อว่าน้ำตกสายรุ้งอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหรอ
ครับ ผมเพิ่งกลับมาอยู่ที่นี่ได้ไม่กี่เดือนครับ
โอเค เพื่อนๆ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆมาก็ต้องลุยๆหน่อยนะครับลุยๆหน่อยสายลุยหน่อยอาต๋องก็เปียกหมดนะครับลุยมา น้องๆก็เปียกหมดเลยฮะ ต้องขอบคุณนะฮะน้องชลิตน้องยูโร นำทางอาต๋องมานะฮะ EP หน้าต๋องยุแยงจะไปที่ไหนอย่าลืมกด subscribe นะครับกดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งจะยิ่งดีเลยครับ เอาล่ะเพื่อนๆอยากคอมเมนต์ถามเส้นทางถามได้เลยครับเดี๋ยวต๋องบอกให้นะครับ EP หน้าเจอกันใหม่ครับโชคดีมีตังค์ไม่เจ็บไม่จนครับจากอาต๋องยุแยงนะฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
โอเค